สวัสดีค่ะ ฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมีกระบะสวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สี่ประตู สวยๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะได้ไปพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันค่ะ ด้านล่างนะคะได้ทำการติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วค่ะ ได้ไปพร้อมกับทะเบียน หก กไก่พพาน ห้าสามหนึ่งแปด กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ โตโยต้าตรงกลางนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้แม็กเดิมจากศูนย์โตโยต้าเช่นกันค่ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ บันไดข้างนะคะ สวยๆเลย สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ได้เป็นกระจกแท้นะคะ จากศูนย์โตโยต้าทุกบานเช่นกันค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะคะ คันนี้ไม่มีเปลี่ยนกระจกมาเลย ได้เป็นกระจกแท้ทุกบานเลยค่ะ ด้ามมือจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย เบาะใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลยค่ะ มาพร้อมกับครูบล็อกนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นสำเนารถนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้รถมือเดียวเลย แล้วก็ได้เป็นคู่มือรถค่ะ เอกสารตัวรถนะคะ อยู่ครบหมดเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นแอร์นะคะ แบบแยกโซนซ้ายขวาค่ะ มาพร้อมกับช่องเก็บของนะคะ ช่องใส่เอกสารสองฝั่งเลย ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะใหม่ๆสวยๆเลย มาพร้อมกับที่พักแขน เอ่อ ที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำค่ะ สำหรับคันนี้ได้ทำการติดตั้งกระบะไลเนอร์นะคะ จากโรงงานมาให้แล้วเช่นกัน อ่า กระบะไลเนอร์นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคะ แบบนี้เลย โลโก้ตัวอักษรนะคะ รุ่นก็ยังคงติดอยู่ครบค่ะ ติดอยู่ชัดเจนเลย เป็น อ่า เป็นตัว สองจุด สี่ จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตั้งจากโรงงานค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมสวยๆเลย อ่า อันนี้ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เลขตัวถังรถนะ ภายในนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในนะคะก็จะได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบาน ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ก็จะได้ อ่า เป็นฝั่งของคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย เบาะหนังนะคะ ใหม่ๆสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน navigator นะคะ กล้องมองหลังค่ะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ บลูทูธได้ครบเลย ได้เป็น Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ สอง โหมดค่ะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ใหม่ๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยค่ะ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะคะ คานหน้านะ สวยๆเลย คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน สติกเกอร์มอกนะคะ จากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ครบทุกจุดเลย แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย รอยปั๊มนะคะ โตโยต้าจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆ หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะคะ สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ สามารถโทรมา อ่า นัดฟางนะคะ เข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยค่ะ รถโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ รถที่เพชรยนต์รับประกันว่าคัดคุณภาพ คัดเกรด เอ มาให้คุณลูกค้าทุกคันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ